อันนั้นเป็นอยู่นั่นเนาะตัวเมืองเมืองหุ่นเนาะ อยู่นี่จะบ่เห็นแจ้งปานใดเพราะว่ามันไกล โอเคกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปของบ่าวเกยเมืองเหนือเนาะ มื้อนี้บ่าวเกย จะมาพาทุกคนเนาะไป ตัดหมากเดือยเนาะ ตัดหมากเดือยอยู่สวนอยู่ไร่นี่เนาะ จะมีพ่อแล้วก็แม่แล้วก็อ้ายแล้วก็บ่าวเกยเนาะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างร้อน พาตัดหมากเดือยเนาะ ร้อนอากาศมื้อนี้นะ
และนี่เนาะก็เป็นแม่ของบ่าวเกยเนาะ เพราะว่าถ่ายคลิปแต่ละเทื่อแบบว่าคลิปไปไร่ไปสวนมันจะมีแบบพ่อ แม่ แล้วก็อ้ายเนาะ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเด้ไปไสมาไสก็ต้อง ไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ ครอบครัวบ่าวเกยก็มีแต่4คนนี่แหละ อันนี้ก็เป็นอ้ายเนาะอันผู้ใส่เสื้อใส่หมวกนี่ อันนี้ก็เป็นอีพ่ออีแม่ เดี๋ยวนี้มันมีลมมาแรงเนาะทุกคนพัดมาเย็นสบาย แดดก็บ่ร้อนเนาะพออยู่ได้เพราะว่าช่วงนี้ก็ มาฮอดช่วงหนาวแล้วแสงแดด ประมาณนี้ก็บ่ร้อนปานใดเนาะ
มีลมเย็นสบายนะทุกคน ลมพัดมา เย็นสบายแฮง อันนี้เราจะตัดแบบว่าเราเลือกเนาะเลือกเป็นแนวพันธุ์เนาะ นี่มันจะยัง เป็นตาเอาเนาะก็เลยแบบไว้เอาไว้ นี่เราก็เลยตัดเอาแบบตัวนี้ เอาไว้เป็นเสื้อเป็นพันธุ์มันเนาะ เอาไว้ปลูกปีหน้าเอา มักเดือยเนาะ ฝั่งไทยเขาเอิ้นว่ามักหยัง มักเดือยคือกันบ่ คอมเมนต์มาบอกบ่าวเกยหน่อยเด้อ
อันนี้บ่าวเกยมาตัดหมากเดือยเนาะเราจะตัดแล้วเราก็ มาวางแล้วก็ มาตัดให้มันเสมอกัน เนาะเพราะว่าเวลาตีมันจั่งสบายเนาะเวลาตีเวลานวดหมากเดือยหั้นมันจั่งสบาย ฝากเป็นกำลังใจ และกะเบิ่งคลิปของบ่าวเกยให้มันจบคลิปให้บ่าวเกยแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ กะขอบใจหลายๆเนาะ ที่ว่ายังมีคนมาเบิ่งและกะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ถึงว่าสิบ่หลายกะดีใจแล้ว เพราะว่ายังมีคนมักเนาะ นี่แหละเนาะ อาชีพชาวไร่ชาวนาเนาะ อาชีพประชาชน ตื่นเช้ามากะไปเวียกไปการเนาะ ไปไร่ไปนา ค่ำมากะกลับบ้านเนาะ บ่มีหยังหลาย บ่มีเรื่องยุ่งสมองให้คิด อยู่กับธรรมชาติ บ่าวเกยก็เป็นคนหนึ่งเนาะทุกคน ที่ว่าเรียนจบแล้วบ่มีเวียกหยังเฮ็ดเนาะ ก็เลยหันมาเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะ เพราะว่ามักฮักเนาะ มักฮักในการเฮ็ดยูทูบ ในการเฮ็ดคลิปเนาะ ถึงว่าสิบ่มีคนเบิ่งกะอย่าเนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวเกยมัก เป็นสิ่งที่ว่าบ่าวเกยฝันเนาะ อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ที่ว่าอยากให้มีคนรู้จักเนาะ แต่ว่าก็คือว่าแหละ แนวคนมันบ่ดังเนาะ เฮ็ดแนวใดมันก็บ่ดัง แต่ว่า กะดีแล้วที่ว่าได้เฮ็ดแบบนี้เนาะ พอมีคนรู้จักขึ้นหน่อยหนึ่ง และสุดท้ายนี้บ่าวเกยก็อยากบอกอยากกล่าวทุกคนเนาะ ที่ว่าเข้ามาฮับมาฟังมาชมคลิปของบ่าวเกยเนาะ บ่ถ้าว่าบ่าวเกยเว้าบ่ถูกบ่คล่องบ่แคล่วบ่อนใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าบ่ช่างเว้าเนาะ เป็นคนบ่ช่างเว้าบ่มักเว้า เดี๋ยวนี้ก็เลยฝึกเลยซ้อมเนาะ อยากเว้าต่อหน้ากล้องอยู่แต่ว่าเป็นคนขี้อาย เป็นคนประเภทหนึ่งที่ว่าขี้อายหลายเนาะ เว้าหยังเฮ็ดหยังคันมีคนเบิ่งน้อยหนึ่งก็ขี้อาย และก็อยากกล่าวขอบอกขอบใจทุกๆคนเนาะ ที่ว่ายังบ่ล้มบ่ลืมบ่าวเกยเนาะ ก็มีบางคนเนาะเข้ามาคอมเมนต์ทุกๆคลิปเลยเนาะ ก็อยากขอบอกขอบใจ ถึงสิบ่มีหยังให้หลายเนาะ ก็เป็นการเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งได้มีความสุขเนาะ ได้มีรอยยิ้ม แล้วก็บ่าวเกยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้เพื่อว่าบางคนเนาะอาจจะมีอดีตเคยเฮ็ดแบบนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่เฮ็ดแล้ว ไผที่ว่าคิดฮอดก็เข้ามาเบิ่งมาฟังได้เนาะ บ่าวเกยจะเฮ็ดลงเนาะ
โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เราตัดหมากเดือยกะแล้วนาหนึ่งสองนาแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เรามานั่งพักผ่อนเนาะ เรามาชมบรรยากาศอยู่นี่แล้วก็เห็นอันน่ะทั่วเมืองหุ่นเนาะ เห็นบรรยากาศทั่วเมืองหุ่นเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เห็นบ่ทุกคน อันนั้นละเมืองหุ่นเนาะ อันน่ะเป็นเขตเมืองหุ่นเฮา เป็นตัวเมืองเนาะ แต่ว่าอยู่กล้องมันบ่เห็นหมดเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งกับตานี่โอ้ความงาม มีอันนั้นมันมีหมอกเนาะ มีเมฆอันนั้น เป็นตาอ่อนสอนแท้เด้บ้านเฮานี่เนาะ นี่เนาะทุกคนจะมีภูมีผาเนาะ อันนั้นเป็นอยู่นั่นเนาะตัวเมืองเมืองหุ่นเนาะ อยู่นี่จะบ่เห็นแจ้งปานใดเพราะว่ามันไกล มันเห็นบ่ตัวเมืองนะ ตัวนั้นล่ะ ใช่ ตัวนั้นเนาะ โอเคเนาะ ใครที่เบิ่งคลิปนี้คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่เกยแหน่เด้อ ตั้งใจเฮ็ดสุดๆคลิปนี้เนาะ ถึงคลิปสิบ่ออกมาดีปานใดก็ฝากให้กำลังใจบ่าวเกยแหน่เด้อ นี่ก็เป็นมักเดือยบ่าวเกยนะ ฝั่งนี้ก็แม่นภูมักเดือยนะ มันเป็นภูอันนั้นเป็นไร่ข้าวบ่าวเกยอันบ่าวเกยไปเกี่ยวไปตีเนาะ ก็อยู่ฝั่งนั้นแหละ เห็นภูเนินนั่นบ่ นั่นแหละมอไร่บ่าวเกย มอสวนเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศนี่ โอ้ อิ่มอกอิ่มใจหลาย บรรยากาศอยู่บ้านเฮานี่เนาะ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้กะมันกะเกียมสิค่ำสิแลงแล้วเนาะ <coughs> ประมาณ4 โมง5 โมงเนาะ เดี๋ยวนี้เรากำลังสิกลับแล้ว คลิปนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้แหล้วเนาะทุกคน เอาเป็นว่าอย่าลืมฝากติดตามผลงาน แบบนี้ของบ่าวเกยตลอดไปแหน่เด้อ ไผที่เบิ่งคลิปนี้แล้วคันมักก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวเกยแหน่เด้อ เพื่อว่าเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของบ่าวเกยเนาะ เฮ็ดมาก็บ่มีคนเบิ่งแล้ว ช่วงนี้ยอดชั่วโมงก็จักเป็นหยังเนาะตกมักตก ตกแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ตกจักเป็นหยังก็อยากท้อแล้วบ่มีคนเบิ่งแล้วเนาะ โอเค คลิปนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้แล้วเนาะทุกคน บ๊ายบายไปก่อนเด้อ